สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่องฟิสิกส์ Kru PeeNiL นะคะ วันนี้นะคะพี่จะมาสอนฟิสิกส์เรื่องปริมาณทางฟิสิกส์แล้วก็การแตกเวกเตอร์นะคะ แต่ก่อนอื่นพี่ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ พี่ชื่อพี่นิลนะคะ จบปริญญาโทฟิสิกส์นะคะ จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พี่นะคะมีเอกสารให้น้องๆดาวน์โหลดนะคะ เกี่ยวกับหัวข้อนี้ใน Facebook นะคะ รายละเอียดนะคะอยู่ใต้คลิปให้น้องๆไปตามเอกสารมานะคะ แล้วก็หลังจากที่น้องๆดาวน์โหลดเอกสารเสร็จ เราก็จะมาเข้าเรียนกันเลยค่ะ ในหัวข้อแรกในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องปริมาณทางฟิสิกส์นะคะ ปริมาณทางฟิสิกส์เนี่ยแบ่งได้เป็นสองแบบ ก็คือแบบที่หนึ่ง ปริมาณสเกลาร์ แล้วก็แบบที่สอง ปริมาณเวกเตอร์ ซึ่งปริมาณสเกลาร์คืออะไร ปริมาณสเกลาร์เนี่ยก็คือปริมาณที่อธิบายได้โดยสมบูรณ์โดยใช้แค่ขนาด คือ ปริมาณ ที่อธิบายได้โดยสมบูรณ์ โดยใช้แค่ขนาด ก็จะเห็นว่าใช้แค่ขนาดอย่างเดียว อย่างเช่น มวล สมมุตินะคะ พี่มีกล่องอยู่สองใบ ใบที่หนึ่งไม่เป็นกล่องจ้า ใบที่สองอ่ะ กล่องใบแรกพี่ให้เรียกว่ากล่อง A กล่องใบที่สองพี่ให้เรียกว่ากล่อง B ซึ่งพี่จะบอกมวลของสองกล่องนี้ พี่จะบอกว่า กล่อง A มีมวล ห้า กิโลกรัม กล่อง B มีมวล สิบ กิโลกรัม เห็นไหมว่าพี่ไม่ต้องใช้ขนาดเลย พี่ไม่ต้องบอกว่ากล่อง A มีมวล ห้า กิโลกรัม ทิศทางทางนี้ พี่ไม่ต้องใช้ทิศทางเลย พี่ใช้แค่ขนาดก็คือพี่แค่บอกว่ากล่อง A มีมวล ห้า กิโลกรัมก็จบ กล่อง B มีมวล สิบ กิโลกรัมก็จบ โอเคไหม ฉะนั้นในการอธิบายมวล เราจะไม่ต้องใช้ทิศทาง เราใช้แค่ขนาดมันก็สมบูรณ์อยู่แล้ว ฉะนั้นปริมาณแบบนี้เขาจะเรียกว่าปริมาณสเกลาร์อ่ะ ยกตัวอย่างปริมาณสเกลาร์มาสิ หนึ่ง ระยะทาง อัตราเร็ว แล้วก็ อัตราเร่ง สองคืออะไร สองก็คือมวลที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้ สามพลังงาน สี่เวลา และห้า ก็คือปริมาตร มันมีปริมาณสเกลาที่มากกว่านี้ นี่พี่ยกตัวอย่างให้เราเห็นที่เราจะต้องเอาไปใช้จริงๆในวิชานี้เนาะ ต่อไปก็คือปริมาณเวกเตอร์ ถ้าปริมาณสเกลาคือ ปริมาณที่อธิบายได้อย่างสมบูรณ์โดยใช้แค่ขนาด ปริมาณเวกเตอร์ก็คือปริมาณที่อธิบาย ค่าได้อย่างสมบูรณ์โดยใช้ขนาดและทิศทาง โอเคไหมคะ คือปริมาณ ที่ อธิบาย ได้อย่าง สมบูรณ์ โดยใช้ ขนาด และ ทิศทาง นี่สำคัญมาก จะต้องมีสองตัวที่จะอธิบาย ปริมาณเวกเตอร์ละ โอเคไหม อย่างเช่นอ่ะ พี่มีลูกศรลูกนึง อย่างนี้ ใช่ไหม ลูกศรลูกนี้พี่เรียกว่า A ซึ่งพี่จะอธิบายเวกเตอร์ A เนี่ย พี่จะต้องบอกว่า เวกเตอร์ A มีขนาด อ่ะถ้าสมมุติว่าพี่ให้เวกเตอร์ A มีขนาดสามหน่วย มี ทิศทาง ไปทางขวา โอเคไหมคะ และถ้า สมมุติว่า หรือไม่อ่ะพี่ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งเนาะ อ่ะนี่ใช่ไหมคะ อันนี้พี่เรียกว่าเวกเตอร์ B ซึ่ง พี่จะอธิบายว่าเวกเตอร์ B เนี่ย พี่จะบอก อธิบายเวกเตอร์ B โดยบอกว่าเวกเตอร์ B เนี่ยมีขนาด สองหน่วย แล้วก็มีทิศทาง ไปทาง ไป ข้างบนใช่ไหมคะ เห็นไหม พี่จะบอกเวกเตอร์ A หรือ B เนี่ย พี่จะไม่ได้บอกแค่ขนาดว่ามีแค่สามหน่วย หรือว่าเวกเตอร์ B มีแค่สองหน่วย พี่บอกอย่างนั้นไม่ได้ พี่ต้องบอกทิศทางด้วย ว่ามันมีทิศไปทางไหน ทิศทางจะต้องต่างกันแหละ เคยมีคนนึงบอกพี่นะ อันนี้คือเล่าให้ฟังเนาะ เล่าให้กันฟัง เคยมีคนนึงบอกพี่ว่า เนี่ย รู้ไหมว่าฟิสิกส์เนี่ยเราจะเรียนว่า สองบวกสองไม่ได้สี่ละ ใช่ถูกต้อง ถ้าเป็นเวกเตอร์เมื่อไหร่อะเวกเตอร์สองบวกสองแต่ถ้าทิศทาง ตรงกันข้ามมันก็จะได้ศูนย์ พี่ก็เลยเออว่ะคนคนนี้อธิบายได้ดีอย่างเงี้ย ฟิสิกส์จะเรียนศาสตร์ที่สองบวกสองจะไม่ได้สี่ละอะไรประมาณนี้อืมอันนี้เจ๋งดี พี่ชอบพี่ก็เลยมาเล่าให้ฟัง โอเค แล้วปริมาณตัวอย่างปริมาณทางเวกเตอร์มีอะไรบ้าง ก็จะมีการกระจัด ความเร็ว ความเร่ง แรง แล้วก็โมเมนตัม โอเค มามาดูความแตกต่างระหว่างปริมาณเวกเตอร์และสเกลาร์เดี๋ยวพี่จะให้ไปดูนะ แล้วให้น้องๆนะคะ มาสรุปในหน้าที่พี่ว่างให้ว่า ตกลงแล้วความแตกต่างระหว่างเวกเตอร์กับสเกลาร์ มันเป็นยังไง โอเคไหมคะ ไปดูกันเลย ทบทวนปริมาณทางฟิสิกส์นะคะ กรณีเรามีจุด A กับจุด B นายกเนี่ยเดินทางจากจุด A ไปจุด B ด้วยเส้นทางสีน้ำเงิน นางขอเนี่ยเดินทางจากจุด A ไปจุด B ด้วยเส้นทางสีส้ม ในกรณีนี้เราจะหาอยู่สองอย่างก็คือระยะทางเป็นปริมาณสเกลาร์และการกระจัดเป็นปริมาณเวกเตอร์ เราจะเริ่มหาที่ระยะทางก่อน เริ่มจากนายกนะคะ นายกเดินทางได้ระยะทาง ห้า เมตร ตามเส้นสีน้ำตาล แล้วก็ต่อไปก็คือนางขอเดินทางได้ระยะทาง หก เมตร ก็คือสองบวกสี่ตามเส้นสีม่วง เราจะเห็นได้ว่าในกรณีที่เป็นระยะทางเนี่ยไม่มีการบอกทิศทางพอเป็นปริมาณสเกลาร์ และต่อไปเป็นปริมาณเวกเตอร์ก็คือการกระจัดเป็นระยะทางที่สั้นที่สุด อย่างเช่น นายกเดินทางได้การกระจัด ห้า เมตรไปทางขวา ลูกศรจะชี้จาก A ไป B นะคะ ตามทิศทางการเดินทางของนายก และนางขอเดินทางได้การกระจัด ห้า เมตรไปทางขวาเหมือนกัน เพราะว่าเป็นระยะทางที่สั้นที่สุด ก็คือเป็นการกระจัดก็คือลูกศรก็จะชี้จาก A ไป B เหมือนกัน โอเค ต่อไปจะเป็นหัวข้อใหม่นะคะ ก็คือการแตกเวกเตอร์ อ่ะ มาดูที่การแตกเวกเตอร์ การแตกเวกเตอร์นะ ก็ คือ พี่จะอธิบายคร่าวๆให้ฟังเนาะว่าแบบประมาณว่า ในฟิสิกส์อะเราไม่ได้เรียนแค่หนึ่งมิติอย่างเดียว เราไม่ได้เรียนแค่ว่ารถ วิ่ง ไปทางขวาอย่างเดียว เราอาจจะไม่ได้เรียนอย่างนั้น เราอาจจะเรียนพื้นเอียงที่มีสองมิติ เราอาจจะเรียนว่าเฮ้ยแบบแรงมันไปในทิศทาง แบบนี้ก็เป็นสองมิติ ถูกไหม ฉะนั้นวิธีที่มัน จะต้องทำให้ง่ายที่สุด ในการที่เจอคำถามแบบนี้เราต้องแตกแรงให้เป็น เราต้องแตกเวกเตอร์ให้เป็นมากกว่า ต้องแตกเวกเตอร์ให้เป็น ฉะนั้นทุกคนจะต้องแตกเวกเตอร์ให้เป็น เพราะบวกลบใน ถ้าแตกเวกเตอร์ในแกน x แกน y แล้วเวลาบวกลบมันจะง่ายมาก อ่ะ สมมุติเนาะ แต่พี่อยากบอกอย่างหนึ่งนะ อันนี้พี่บอกไปก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะมีข้อให้เห็นใน ในข้อท้ายๆของที่พี่จะให้ทำ พี่อยากบอกเด็กทุกคนว่า เวลาเรียนฟิสิกส์เนี่ย อย่าคิดว่าแกน x แกน y คือแกนอย่างนี้กับแกนอย่างนี้อย่างเดียวนะ คือแกนอย่างนี้กับแกนอย่างนี้อย่างเดียว ไม่ใช่ x y เป็นแกนใดๆก็ได้ที่เราสมมุติขึ้นมาให้ตั้งฉากกัน พี่จะกำหนดเป็นแกนอย่างนี้ หรือแกนอย่างนี้ก็ได้ ไม่ผิด โอเคไหม ขอให้มันตั้งฉากกันแบบนี้ น้องสามารถกำหนดเป็น x y ได้ทุกแกน ฉะนั้นฟิสิกส์จะไม่ตายตัวในการกำหนดแกนว่า x y จะต้องเป็นอย่างนี้กับอย่างนี้เท่านั้น โอเคไหมคะ ฉะนั้นน้องอย่าใส่ความรู้ตรงนี้ในหัว ให้น้องคิดว่ามันเป็นอะไรก็ได้ที่ มันตั้งฉากกัน โอเคไหมคะ โอเค อ่ะ เรามาเรียนกัน ข้อแรกนะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเลย ง่ายๆเลย โอเค ถ้าสมมุติให้เวกเตอร์ A นะ มีขนาดและทิศทางดังรูป ก็คือดังรูปนี้เนาะ ที่เราเห็นกันตรงนี้ แล้ว ให้หาเวกเตอร์ ให้หาเวกเตอร์องค์ประกอบของ A ในแกน x และแกน y โอเค มา เด็กๆคะ เรามาช่วยกันทำกันเถอะ มา ง่ายมากเลย ในข้อนี้นะ เวลาพี่ทำนะ พี่จะทำอย่างนี้ก่อน ถ้าตอนนั้นนะพี่ยังไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าพี่รู้เรื่อง พี่จะใช้ inner ก็คือแบบ เราจะสามารถแตกยังไงก็ได้ เราก็จะสามารถแตกออกมาได้เลย แต่ถ้าสมมติว่าไม่รู้เรื่อง เราอาจจะทำเส้นประมาก่อน แล้วเราก็บอกว่า อ่ะ เส้นนี้ ให้มันใหญ่ๆหน่อย อ่ะ ยังใหญ่ไม่พอ ใหญ่ได้อีก อ่ะ เส้นนี้ใช่ไหม ก็คือ A ก็คือ A cos เซตา เพราะว่าแตกเข้าในมุม และเส้นนี้เรียกว่า A sin เซตา เพราะว่าแตกออกนอกมุม โอเคไหมคะ ก็คือ A cos เซตา แล้วก็ A sin เซตา โอเคนะคะ เด็กๆ เข้าใจแล้วใช่ไหม ฉะนั้นมันมีกฎให้จำอยู่ อันนี้ก็คือจำไว้ แต่ถ้าแบบจำจนชินแล้วเราจะรู้ว่ามันเป็น inner ละ แล้วเราจะจำได้ จำก็คือเข้า cos ออก ไซน์ อ่ะ เข้า cos คืออะไร เข้า cos ก็คือเข้าตรงนี้ เรียกว่าเข้า cos อ่ะ ออกไซน์คืออะไร ออกก็คือออกจากมุมตรงนี้ เรียกว่าออกไซน์ ฉะนั้นจำง่ายๆก็คือเข้ามุม cos ออกมุมไซน์ โอเคไหมคะ ฉะนั้นข้อนี้มันให้หาเวกเตอร์องค์ประกอบใช่ไหม พี่ก็เขียนสรุปให้ดูแล้วนะว่าเวกเตอร์องค์ประกอบในแกน x เวกเตอร์องค์ประกอบในแกน x คือ a cos theta เวกเตอร์องค์ประกอบในแกน y คือ a sin theta อ่ะ เรามาดูอีกข้อกันเถอะ มาดูอีกข้อ อ่ะ มุมเปลี่ยน มุมไม่ทำ อ่ะ พี่เขียนผิด เห็นไหมพี่เขียนผิดอะไร อ่ะ เด็กๆจ๊ะ พี่เขียนผิดนะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นแกน y เนาะ อันนี้เป็นแกน x นะคะ ให้เด็กๆแก้ตามพี่ด้วยนะ พี่เขียนผิดนะ อันนี้เป็นแกน y นะคะ อันนี้เป็นแกน x นะคะ โอเคนะคะ แก้ในชีตนะคะ ที่พี่ให้ด้วยนะ เด็กๆ โอเค ก็คือ เราก็ทำเหมือนเดิมเลย ตอนนี้เมื่อกี้มุมเซตามันทำกับแกน x ใช่ไหม แต่แปรแต่ข้อนี้เปลี่ยนใหม่มุมเทตาทำกับแกน y แล้วมีเวกเตอร์ b อยู่ และให้เราหาเวกเตอร์องค์ประกอบของเวกเตอร์ b ฉะนั้นเราหาได้ยังไงเอ่ยจ๊ะ ตรงนี้ก็เป็นเข้าหรือออก ออกใช่ไหม ก็จะเป็น b ถ้าออกเขาเรียกว่าอะไร ออกไซน์ อ่ะ เราเขียนไปเลยก็ได้ถ้าเรายังไม่รู้ เข้า cos ออกไซน์ โอเคไหมคะ b ไซน์เซตาพอออกจากมุม ทางนี้ก็เป็น b cos เซตาใช่ไหมคะลูก ฉะนั้นเวกเตอร์ตรงนี้ต้องเป็น B cos เซตา โอเค พี่มาเขียนตรงนี้ เด็กๆทุกคนคะ เด็กๆต้องเขียนอยู่ตรงนี้นะคะ แต่พี่มาเขียนตรงนี้ พี่ขี้เกียจไปแก้ นี่เป็นโจทย์นะคะ อันนี้วิธีทำเนาะ พี่ให้เขียนข้างล่างนี้นะคะ พี่เขียนตรงนี้เนาะ เด็กๆเนาะ แต่พี่มาเขียนตรงนี้ โอเคไหมคะ อ่า โอเค ก็คือเข้าคอร์สออกซ้าย เห็นไหม เราดูที่มุมเซตา ใจความสำคัญคือมุมเซตาตรงนี้นะลูก จำไว้นะคะ ใจความสำคัญคือมุมเซตาตรงนี้ ว่ามุมเซตาตรงนี้อยู่กับแกนไหนเลย ถ้าเข้ามุมเซตาตรงนี้เรียกว่าเข้าคอส ตีเข้ามุมจะเป็นคอสเซตา ตีออกมุมจะเป็นไซน์เซตา แค่นั้นเลยง่ายมาก เข้าใจไหม ยากคืออะไร ยากคือเวลาเราทำข้อสอบอะเราต้องดูให้ออกว่าเราจะกำหนดแกนสมมุติ x y ยังไง อ่ะ ถ้าเป็นข้อสาม เป็นข้อสามใช่ไหมคะ อ่ะ พี่จะให้ดูนะว่าข้อสามเนี่ย ถ้าสมมุติว่า อ่ะ ถ้าพี่แบบประมาณว่า ถ้าเป็นโจทย์แบบนึงเนาะ ถ้าสมมุติว่าเป็นพื้นเอียงอย่างนี้ แล้วให้ เราให้แบบนี้มา พี่ลองกำหนด พี่ก็จะกำหนด อาจจะกำหนด x y แบบนี้ นี่ x y แบบนี้ อันนี้ y นะจ๊ะลูก อันนี้ x นะคะ โอเคไหมคะ แล้วก็หนูก็ดูเลยนะคะลูก ว่าจงหาเวกเตอร์องค์ประกอบในแกน x y ใช่ไหมลูก อ่ะ เวกเตอร์องค์ประกอบในแกน x y อ่ะ อันนี้ก็ทำมุมฉากกัน แล้วตรงนี้ เวกเตอร์องค์ประกอบในแกน x ใช่ไหม อ่ะ เวกเตอร์องค์ประกอบในแกน x ก็เป็น f cos theta เวกเตอร์องค์ประกอบในแกน y ก็เป็นอะไรเอ่ย f sin theta ง่ายไหม เข้า cos ออก ไซน์โอเคไหมคะ เด็กๆ อ่า ถ้าเปลี่ยนล่ะ ถ้าเปลี่ยนล่ะ โอเคไหม ถ้าเปลี่ยนล่ะ ถ้า f เป็นอย่างนี้ ถ้าน้องเห็นโจทย์แบบนี้ปั๊บอะห้ามเป็นอันขาดนะลูก หนูห้ามไปกำหนด ถ้าเห็นโจทย์แบบนี้นะ ถ้าเป็นพื้นเอียงแล้วมีแรง F ที่มันอยู่ตรงนี้นะ มันจะมีโจทย์บางประเภทที่เจอแบบนี้ เดี๋ยวหนูจะได้เจอ โอเคไหมคะ แต่ตอนนี้พี่อยากให้เห็นก่อนว่า เฮ้ย มันไม่ใช่กำหนดเป็น x y ที่เรารู้จักละ โจทย์แบบนี้มันจะกำหนดเป็น x y อีกแบบ ก็คือจะเป็น เขาจะไม่กำหนด x y แบบปกติใช่ไหม เพราะว่าเนี้ยมันคือแกน y ปกติที่เรารู้จักใช่ไหม ทำไมต้องให้แตกแรงใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่จ้ะ โจทย์แบบนี้ต้องเป็น x y แบบนี้ลูก เห็นไหมคะ อันนี้เป็นแกน x อันนี้เป็นแกน y เป็น x y ที่มีแกนในแนวระนาบกับพื้นเอียง โดยที่ตรงนี้ตั้งฉากนะคะ ตั้งฉาก เห็นไหมคะ ฉะนั้น อันนี้เป็นแกน y ใช่ไหมลูก อันนี้เป็นแกน x นะคะ อันนี้พี่บอกแล้วมันต้องตั้งฉากกันใช่ไหม ฉะนั้นแรง F มันอยู่ตรงนี้ แสดงว่า อ่ะ ข้อนี้อาจจะยากนิดนึง ยากนะ แต่ต้องไปทำความเข้าใจนะคะทุกคน ทุกคน เด็กๆทุกคนต้องทำข้อนี้ได้ เพราะว่าหนูจะได้ใช้บ่อยมาก โอเคไหมคะ หนูจะได้ใช้บ่อยมาก พอหนูเห็นหนูต้องมี inner ในข้อนี้เลยว่าหนูจะต้องแตกแรงยังไง โอเคไหมคะ ก็คือหนูเห็นไหมคะมุมเซตาอยู่ตรงนี้ แล้วหนูจะแตกแรงยังไงคะคุณครูอย่างงี้ใช่ไหม หนูสมมุติขึ้นมาเลยค่ะ หนูจะเห็นว่าถ้าหนูลากเส้นมาอย่างนี้ เนี่ย หนูจะได้สามเหลี่ยมคล้ายที่มีมุมนี้ เป็นมุมเซตา เห็นไหมคะ ถูกไหม คุณครูพูดถูกใช่ไหมคะ ซึ่ง ฉะนั้นเวลาหนูแตกแรง หนูก็จะแตกได้ว่า ตรงนี้ก็คือ เข้าใช่ไหมลูก อันนี้คือเข้าคอสใช่ไหมคะ ก็คือ F cos เซตา อ่ะ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือออกไซน์ใช่ไหมคะ ตรงนี้คือออกไซน์ก็จะเป็น F ไซน์เซตา ถูกไหมคะ โอเค เข้าคอสออกไซน์ แต่เวลาหนูเขียนจริงๆ หนูจะได้บอกว่า อันนี้คุณครูสรุปให้เลยนะ หนูจะได้บอกว่า แต่หนูเห็นไหมลูก เห็นไหมว่าทิศมันตรงกันข้ามนะคะ ทิศไม่ได้ไปทางทิศเดียวกับแกน y แต่ทิศไปในทางทิศลบ y นะ ถ้าหนูจะบอกจริงๆก็คือ เวกเตอร์องค์ประกอบของ F เวกเตอร์องค์ประกอบของ x จะประกอบด้วย ประกอบด้วย อ่ะ ถ้าคุณครูเขียนนะ คุณครูก็จะเขียนว่า ตรงนี้ก็จะติดลบใช่ไหมลูก เพราะว่าในทิศทางตรงข้ามกับ y ใช่ไหมคะ หนูก็จะเขียนว่า ก็จะมี f cos theta ในแกน x มีขนาด n หนึ่ง f cos theta ใช่ไหมลูก เป็นเวกเตอร์องค์ประกอบในแกน x มีขนาด f cos theta ไปในทิศทางบวก x แล้วก็ f sin theta เนี่ย เป็นเวกเตอร์ในแกน y มีขนาด f sin theta ไปในทิศลบ y โอเคไหมคะ โอเคเนาะ อ่ะ อันนี้อาจจะงงหน่อย แต่ถ้าหนูทำความเข้าใจเยอะๆ หนูก็จะเข้าใจว่า เฮ้ย มันทำยังไงอย่างเงี้ย แล้วเราจะไปดูโจทย์กันอีกที ถ้าพี่สอนถึงเรื่องนี้ เราจะไปดูโจทย์และรายละเอียดในโจทย์กันอีกที แต่ให้หนูแตกเวกเตอร์ได้ในตอนนี้ โอเคไหม ให้จินตนาการภาพออก โอเคไหมคะ อ่ะ เสร็จละ ต่อไปเราไปดูสรุปกันนะคะ ทบทวน เสร็จแล้วเรามาเจอกันอีกรอบค่ะ
เรามาทบทวนการแตกเวกเตอร์นะคะ สมมุติว่ามีแกน x แกน y โดยเวกเตอร์ a เนี่ยทำมุมเซตากับแกน x นะคะ เข้า cos ออกไซน์ จำนะคะว่าเข้า cos ออกไซน์
เราก็ไปดูทบทวนเรื่องการแตกเวกเตอร์แล้วเนาะ ถ้าเด็กๆงงนะ ก็ไปทำความเข้าใจอีกรอบนะคะว่าการแตกเวกเตอร์คืออะไร แล้วมันต้องทำยังไง การกำหนดแนวแกนให้จำนะคะจ๊ะลูก การกำหนดแนวแกนจะขึ้นอยู่กับโจทย์ว่าโจทย์ต้อง เราจะต้องกำหนดแนวแกนไหนให้ง่ายที่สุดในโจทย์ข้อนี้ เราจะมาดูโจทย์กันคลิปหลังๆเลยนะไม่รู้ว่าจะตอนไหนแล้วเราจะเห็นว่ามันจะอยู่ที่โจทย์ แต่มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเฮ้ยเป็นแกน x แกน y ปกติที่เราคุ้นเคย แต่มันจะอยู่ที่โจทย์ว่าโจทย์แบบนี้เราต้องกำหนดแนวแกนแบบไหน โอเคจ้ะ งั้นวันนี้แค่นี้นะ จำไว้นะลูกฟิสิกส์นะคะ หนูจะต้องพยายามที่จะทำความเข้าใจมากกว่าที่จะจำนะ ฟิสิกส์เป็นวิชาที่ถ้าเมื่อไหร่ใช้ความจำจะไม่เก่งเลย เราจะต้องเข้าใจว่ามันมาได้ยังไง ซึ่งเดี๋ยวต่อไปเราเจอกันในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย